เอ่ออัปเดต หนังเราหน่อยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ถ่ายถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้าง
ก็สำหรับถ้าเป็นเรื่อง The Ocean Eyes ที่ทำเองนะครับ
อืม
ตัวการถ่ายทำเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้น post production ครับผม เรื่องการตัดต่อการใส่ sound ต่างๆ ใส่ ซี จี ครับ แล้วก็อาจจะมีการ reshoot นิดหน่อยครับผม ก็อันนี้สำหรับ TheOceanEyes นะครับ แล้วก็ซีรีส์ที่
ไปถ่าย
ไปถ่ายมาที่เกาหลี
อืม
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ตอนนั้นก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ กว่าวันอยู่ที่เกาหลีครับผม ก็ถ่ายแบบโอ้โหสามวันหยุดหนึ่งวันสามวันหยุดหนึ่งวันไปเรื่อยๆ แน่นมากๆ ก็มีเล่นกับสุนัขด้วย
เออ
น้องสุนัขน่ารักมากครับ แต่ดื้อมากๆเหมือนกันครับผม <laughs> ซนมากๆเลยครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะได้ดูเร็วสุดน่าจะช่วงปลายปีแต่ถ้าตามกำหนดการก็น่าจะต้นปีหน้าครับผม
อืม อืมในส่วนของหนังของหนังของเราเองตอนนี้เหลือเออที่บอกว่าเหลือแค่ตัดต่อตัดต่อใส่ซีจีอะไรอย่างนี้ดูดูเบื้องต้นถ่ายเบื้องต้นมาแล้วเป็นยังไงบ้างภาพรวม
อุ้ยชอบ
อืม
เอาเราถ่ายเองเราต้องชอบสิ
<laughs>
<laughs> ชอบอยู่แล้วครับผมก็คิดว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะได้เห็นบทบาทใหม่ของผมด้วย
อืม
แล้วก็ได้ เห็นตัวซีรีส์แนวที่อาจจะแตกต่างไปบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม เพราะว่าจะโทนไปทางแบบโทนไปทางฝรั่งหน่อย
อืมเวลาซีทั้งตัวซีรีส์เองทั้งตัวภาพยนตร์ของเรามันจะออกมาใกล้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 ๆกันไหม
ก็อยากให้ทุกเรื่องที่ถ่ายเนี่ยไม่ชนกันนะครับ
เออ
<laughs> ตอนนี้ภาวนามากเลยที่ถ่ายอยู่เนี่ยอย่าอย่าอย่าคืออย่าชนกันเลยนะอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยว ก็ยังไม่อยากให้ชน <laughs>
เออแล้วในในในแต่ละ character ของเรามันมีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง
แตกต่างกันครับ ก็อย่าง TheOceanEyes เนี่ย อ่ะ ผมอาจจะเล่าเรียง character ไม่ได้นะว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง
เออ
แต่บอกเลยว่าแตกต่างกัน เพราะว่าเวลาที่เราได้รับบทมาตอนแรกเนี่ย ก็จะพยายามดูว่า เอ้ย ตัวละครเนี่ยมันใกล้กับที่เราเคยเล่นหรือเปล่านะ หรือว่ามีความต่างยังไงบ้าง แล้วต่างอ่ะมันสามารถต่างเห็นได้ชัดหรือเปล่า ถ้าต่างแล้วชัดเนี่ยเราก็อยากจะเล่น ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งค่อนข้างแบบประทับใจมากๆ มีบทหนึ่งที่ไม่เคยเล่นเลย เราคิดว่าน่าจะได้เริ่มเรื่องนี้เนี่ยช่วงประมาณธันวา
อืม
ก็ต้องฝากติดตามด้วย เพราะเรื่องนี้แบบตื่นเต้นมากๆ เรื่องนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าบทไม่เคยเล่นเลยอันเนี้ย
เป็นซีรีส์เหมือนกัน
เป็นเป็นซีรีส์เหมือนกัน
อืมใช่ของที่ไปถ่ายรูปกับพี่บอยมาป่ะครับ
ของพี่บอยเนี่ยจะถ่ายถ่ายเย็นวันนี้แหละ
<laughs> อ๋อเราคนละอันกันนะ
<laughs> หลังจากงานนี้เดี๋ยวผมไปถ่ายต่อละ
คนละอันกัน
อะไรนะครับ
ซึ่งก็เตรียมมีงานมีงานร่วมกับพี่บอย พี่บอยถกลเกียรติเพราะมีรูปออกมาว่าเราไปทำงานด้วยกัน
ใช่ใช่ครับผมก็ชื่อเรื่องอาจจะยังบอกไม่ได้
เออ
ตัวละครก็ยังบอกไม่ได้ <laughs> ทุกอย่างเป็นความลับมากๆเลย แต่ว่าจะไปถ่ายเนี่ยหลังจากนี้แล้วครับ
เออ แต่ว่าพอคนมันก็เริ่มมีภาพออกมาแบบนั้นคนก็เริ่มตื่นเต้นแล้วเพราะว่าคนเหมือนว่า จะได้มีงานเพิ่มขึ้นมาอะไรแบบนี้
ใช่เอาจริงๆตัวผมเองก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นละครต้องบอกว่าเป็นละครเต็มๆเรื่องแรกของผมเลยครับผม
เออ
แล้วก็ cast แต่ละคนก็คือแบบสุดยอดมากๆ ทั้งใหม่ ทั้งเจด มีพี่แหม่มด้วยมีพี่ปอมแปมด้วยครับ
เออ
แล้วก็มีพี่เจวัฒนาเขียนบท มีพี่ปุ้ยกำกับด้วย ก็คือแบบโหสุดยอดแบบ สุดยอดมากๆเลยอะแล้วตัวผมเองก็คือเป็นงานครั้งแรก เป็นงานละครแบบเต็มๆครั้งแรกด้วยก็เลยตื่นเต้นมากๆ ต้องทำการบ้านเยอะมากๆเลยครับอุ๊ย
เวิร์ก
ขอโทษครับ
เวิร์กช็อปอะไรยังไงไปแล้วบ้าง
คือเวิร์กช็อปเนี่ยเนื่องด้วยคิวแต่ละคนยากมากๆ
เออ
ก็เลยส่วนใหญ่จะเวิร์กช็อปเดี่ยวครับ <chuckles> ผมก็ไปไปเวิร์กช็อปเดี่ยวมากับครูแอล
เออชอบเดียว เออ
ก็ไปนั่งแบบทำ character ว่า character ที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผมบอกเลย <chuckles> ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์กับชื่อตัวละครของผมในเรื่องนี้
เออแต่ยังบอกไม่ได้อีก
จริงๆ ยังบอกไม่ได้บอกไม่ได้
เออ
แต่ชื่อตัวละครคือสุดยอดมาก <chuckles>
เท่ากับตอนนี้ก็มีหนึ่งภาพยนตร์ของเราเองหนึ่งสองสองซีรีส์แล้วก็หนึ่งละคร
ใช่ครับ
เป็นงานแน่นเลยปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ก็ค่อนข้างเน้นไปทางงานละครครับเพราะว่าตัวงานเพลงเนี่ยไปทำเสร็จแล้วที่เกาหลีไง
อืม เออเออเออ
ก็รอปล่อยอย่างเดียว ก็ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าแบบเนี่ยจะเว้นช่วงปล่อยยังไงดี เพราะว่าเดี๋ยวตุลาคมเนี้ยก็จะปล่อยอีกซิงเกิลหนึ่งครับ
อืม
ก็จะมีศิลปินเกาหลีมา featuring ด้วยเพลงนี้
อืมให้เราติดให้เราติดตามอีก
ไปอีกแล้ว อะไรนะครับ
ให้เราติดตามอีกเออ
ให้รอติดตามให้รอติดตามครับ
นี่เป็นสามสิบวันที่ไปอยู่ที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างครับ
กินกิมจิเยอะมากเลยอ่ะ
เออเออ
คิดถึงอาหารไทยมากๆเลย กลับมากินส้มตำก่อนเลย <chuckles> จริงๆก็อยู่นู่นก็ทานพวกแบบพวกกิมจิเยอะครับ ทานปิ้งย่างเยอะ ก็จะเน้นไปทางเนื้อเป็นส่วนใหญ่
เออ
อยู่ไทยกินเนื้อไม่ได้ไง แต่ว่าคุยกับหม่าม้าแล้วว่าถ้านอกประเทศกินได้
เออ
<chuckles> ก็เลยไปกินข้างนอกประเทศ
เอออาหารการกิน
อาหารการกินอุปสรรคเหรอครับ น่าจะเป็นเรื่องการถ่ายทำที่ด้วยที่เหมือนคิวเราที่อยู่ที่นู่นน่ะมีจำกัด ทางทีมเขาเลยอาจจะต้องแบบรีบๆยัดคิวให้ถ่ายเสร็จทันเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เรียกว่าบีบเวลาให้มันกระชับ
บีบแล้วแต่ละวันเราก็ซีนเยอะมากเลยแบบ
อืม
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมง
ได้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 นอนครบเพราะว่าต้องบอกว่าระบบเกาหลีดีตรงที่จะทำงานแค่ สิบสอง ชั่วโมงครับ
เออ
สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็จะมีเวลาพักอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าถ้าสมมุติว่าเราถ่ายเสร็จอ่ะถ่ายเสร็จตีสามเขาก็จะเว้นเวลาพักไปเลยอ่ะประมาณ สิบ ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราสามารถถ่ายเริ่มเรียกใหม่ได้
เออ
เช่นแบบนับไป สิบ ชั่วโมงเงี้ยบ่ายโมงใช่ไหมประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยก็จะเริ่มนัดบ่ายสามอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่ามีเวลาเดินช้อปปิ้งบ้าง
มีเวลาบ้างก็ตามที่เห็นในรูปไอจีนะ <chuckles> แบบไปชิมนู่นชิมนี่ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออ ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าครับผม
เออ
แล้วก็ของกินส่วนใหญ่ของกิน
แต่ว่า happy
happy happy สนุกมากๆครับอยู่อยู่ที่นู่นแบบได้ลองไปใช้ชีวิตดู ก็ไม่เคยได้มีโอกาสไปนานขนาดนี้นะครับ แต่พอไปถึงก็ทางทีมก็น่ารักมากๆ ทางตัวนักแสดงก็น่ารักมากๆเหมือนกัน คอยดูแล take care ตลอดเลย บางทีแบบการสื่อสารอาจจะพูดอังกฤษกันบ้างไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เป็นพูดไทยแทน
เออเออ
<chuckles> เขาก็สอนเราพูดเกาหลีเราก็สอนเขาพูดไทย
สลับกัน
หลังใช่หลังๆกองก็จะแบบคิวพี่มิวแล้วมาถ่ายเร็วอะไรเงี้ย
เออ
<chuckles> น่ารักน่ารัก
เออแล้วลักษณะการทำงานของเขากับของเราเป็นไงบ้างครับแตกต่างกันหรือคล้ายๆกันยังไงบ้าง
ถ้าเรื่อง production นะครับคิดว่าใกล้เคียงกันมากๆ
เออ
ก็เลยแบบไม่ได้เกิดอาการช็อกเขาไม่ไม่ได้เกิด culture shock อะไรครับผมก็สามารถทำงานได้ราบรื่นดี
อืม
ที่ประทับใจก็เรื่องเนี้ยแหละ เรื่องแบบเขาจะถ่ายแค่ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เหมือนบ้านเราเนอะเลิกตีสามแล้วแปดโมงต้องมา
โอ้ใช่ อันนี้คือเขาจะนี่อย่างที่บอกไปเขาจะคำนวณเวลาพักไปเลยนะ
อืม
ถ่ายจบปุ๊บต้องมีคำนวณบวกเวลาพักไป แล้วก็จะเริ่มนัดได้หลังจากเวลาพักนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยคือไม่คือไม่สามารถแบบหกโมงถึงสี่ทุ่มหกโมงถึงสี่ทุ่มแบบนี้ได้ไม่ได้
อ๋อ เออ โอเคครับผมอ่าให้ฝากหน่อยมีผลงานอะไรอีกบ้าง
ก็อ่ะขออย่างแรกขอฝาก TheOceanEyes นะครับ
อืม
เดี๋ยวจะ on air น่าจะช่วงปีหน้าครับผม แล้วก็ตอนนี้มีผมพูดเรื่องไหนได้ไหม
เออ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 
<laughs> ไม่นี่มากเลย ก็มีอ่ะมีเรื่องงานละครเรื่องเรื่องเพลงครับผมเพลงเนี่ยเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ตอนตุลาคมนี้ครับผมแล้วก็เรื่องงานละครกับซีรีส์เนี่ยก็จะมีหลากหลายช่องเลย ก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ เออแฟนมีตปลายปี
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี fan meet แน่นอนครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีงานฮาโลวีนด้วยที่ทางบริษัทจัดเองด้วย ก็อยากเชิญทุกคนมามาสนุกกัน
อ๋อ
เป็นปาร์ตี้ ก็จัดคอนเสิร์ตจัด meeting บ่อยแล้วเป็นปาร์ตี้แทนแล้วกัน
วันที่แทน <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ